สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกค่ะสำหรับข้ามโขงวันศุกร์ที่ 31 วันศุกร์ที่ 31 เนาะวันที่ผ่านมาก็เดินมาด้วยดีทุกอย่างค่ะ ก็คือจับคู่ก็ผ่าน สายตารางก็ผ่านเด่นก็ผ่านค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นแนวทางสายเด่นมื้อนี้ก็จะเป็นเด่นค่ะ เด่นนี่แอดนำเสนอขึ้นก่อนก็เป็นอย่างเพื่อท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วเนาะเพื่อท่านใดที่มีสูตรแล้วจะได้ไปเทียบชนกับของตนเองว่า มันจะเป็น ชนกันบอแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเอากลับไปมองสูตรกันก่อนอันนี้คือสูตรค่ะ ชอบสูตรไหนก็หยิบจับสูตรนั่นค่ะเพราะว่าสูตรนี่ที่เขาเอามาใส่เนี่ย มันก็อยู่ในนี่แหละค่ะเขาก็เลือกเอาตัวเด่นมาใส่ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากรู้ว่ามันเด่นตัวใดก็ไปชนกับของตนเองเมืองค่ะสำหรับเด่นล่างกันบนค่ะ ของงวดวันที่31วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยแล้ว31ค่ะ วันศุกร์เด่นไปที่5รองที่4ค่ะสำหรับล่างกันบนค่ะ สำหรับสายบนกันล่างค่ะ สายบนกันล่างเด่นไปที่0รองที่2เด่นไปที่0รองที่2ก็คือมันชนไปที่0มันชนกันตัวใดเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งมามันชนตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูค่ะ ว่ามันชนกันแบบไหน สำหรับสายตารางค่ะ สายตาราง0 1 2 6 7 8 0 1 2 6 7 8เด่นไปที่0แล้วก็8ค่ะเด่นไปที่0แล้วก็8สำหรับสายตารางค่ะ ไปดูสูตรเด่นกันต่อเลยค่ะ สำหรับสูตรเด่นนะคะ สูตรเด่นค่ะ ก็คือสูตรนี้แอดนำเสนอขึ้นตั้งแต่งวดก่อนก็คือเป็นงวดแรกที่เขาเอาขึ้นค่ะงวดนี้จะเป็นงวดที่สองว่าจะมาคู่หรือจะมาเด่นค่ะงวดที่ผ่านมานี่ชนกันไปที่หนึ่งแล้วค่ะชนกันที่หนึ่งไม่มาค่ะไม่มามาตัวที่บ่ชนค่ะมาตัวที่บ่ชนมาได้สองนั่นก็คือสูตรนี้หลุดแต่ว่าสูตรนี้มาได้ทั้งสองตัวสำหรับงวดนี้นะคะสูตรที่หนึ่งได้6 7 8สูตรที่สองได้5 4 5ค่ะ5 4 5ค่ะมันเด่นไปที่5ค่ะสูตรเนี้ยเด่นไปที่5อาจจะเป็น58 57 56แบบนี้ได้ค่ะ อันนี้คือสูตรนะคะสูตรท่านไหนชอบก็หยิบจับท่านไหนไม่ชอบก็มองผ่านได้เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สูตรค่ะสำหรับสูตรอันนี้ก็คือสูตรใหม่ สูตรใหม่ใช้งานงวดแรกค่ะเอาขึ้นให้ชม สูตรใหม่ใช้งานงวดแรก งวดที่ผ่านมาก็คือเด่นไปแค่ตัวเดียวบ่มาคู่กันบ่มาคู่กันสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ค่ะ สำหรับงวดนี้เป็น0กับ2ค่ะสูตรที่20น่ะเป็นสูตรใหม่นะคะตะเกาเนี่ยมันเป็นสูตรเก่าเนี่ย นี่แอดเทสขึ้นสูตรใหม่สูตรใหม่มาเลยคือสูตรที่20กับ22เปลี่ยนสูตรเลยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่20ได้0กับ2สูตรที่22 6 7 8ค่ะ จะมาคู่กันไหมถ้ามาคู่กันกันที่26 27 28ถ้าเป็น0กับ06 07 08ค่ะ อันนี้ก็คือสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่แอดทำเป็นสูตรใหม่มาค่ะท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็จะค่อยหยิบจับเพราะว่าแนวทางเนี่ยสูตรเนี่ยท่านใดชอบสูตรใดก็จะค่อยหยิบจับอันนี้ก็สูตรใหม่ค่ะ อันนี้คลิปนี้ก็คือเสนอสูตรค่ะเสนอสูตร สูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่กับ สูตรชนกันค่ะชนกันถ้าชนตัวไหนมาตัวนั้นค่ะ อันนี้คือสูตรใหม่ค่ะใช้งานวันแรก อันนี้ได้0กับ2เขาก็จะมาจับคู่กับสูตรนี้ค่ะ350แต่ว่าถ้ามันชนกันแบบเนี้ย มันจะมาตัวชนค่ะ คือชนไปที่0ค่ะชนไปที่0สูตรหลายสูตรค่ะสูตรใดพิจารณาเบิ่งว่ามันจะ ตรงจิตตรงใจแอดก็จะคอยออกมาขึ้นให้ค่ะสำหรับแนวทางสูตรเนาะถ้าชอบสูตรไหนค่ะสูตรไหนค่ะหยิบจับได้ค่ะหยิบจับได้เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นสูตรค่ะแต่ว่าสูตรเด่นค่ะคือบนกันล่างล่างกันบนค่ะคือเด่นสุดนะคะ